ต่อเลยนะคะ ย่ารัศมีให้โชคนะคะ ไปบอกถึงไต้หวันของน้องแคทเลยนะคะท่านผู้ชมคะ
คนบอกว่าถ่ายตอนน้องฟ้อนล่ะให้มันเห็น
ค่ะ นี่ก็เป็นลำสวยงามมากเลยนะคะ ของเจ้าย่าศรีประไพงามนะคะ
ค่ะท่านผู้ชมนี่ก็คือน้าสาวของเอ่อผู้ที่อยู่ไต้หวันนะคะ
นี่แหละ
ค่ะนี่ก็มาแก้บนให้หลานสาวของคุณน้าเองนะคะ มาแก้บนให้หลานสาวนะคะ
ค่ะ อันนี้ก็เป็นหลานเพิ่นนะคะ หลานเพิ่นที่มันมองเห็นเป็นตัวโชคลาภนะคะ ที่อยู่ในเมืองนอกกันไหมคะ <laughs> คุณยายคุณหลานบอกค่ะที่ถูกไปนะคะ
จ้าแม่น
อ๋อ เพิ่นหักได้หลายบอกค่ะคุณยาย
อันก็บ่ได้หลายล่ะก็พอได้อันนี้ล่ะ
ให้หนูถามนะ ค่ะ โอ้ เพิ่นอยู่ไสคะหลานคนที่ถูกกันเยอะๆที่เพิ่นมองเห็นเป็นตัวเลขน่ะไหมคะ
ฮะ
เพิ่นอยู่เมืองนอกบ่ติ
เพิ่นอยู่เมืองนอก
อ๋
เพิ่นนั่นเฮ็ดงานอยู่
ครับ
อบอกค่ะเว้าให้ฟังแหน่นะผู้เพิ่น
เมืองนอก
เพิ่นเพิ่นอยู่เพิ่นอยู่เมืองนอกแต่ว่าเลขเบอร์อยู่ในบ้านเนี่ยเพิ่นสิ
มีโชคมีลาภนะว่ะ เออ
สิสูงสิงตลอด
เออเว้าให้ฟังแหน่จังรู้จัก
เพิ่นถือประจำ
ค่ะค่ะค่ะ
แต่รางวัลนี่ห้วย
เพิ่นมองเห็นเป็นตัวเลขบ่คะหรือจั่งใดคะ
กัดกัดจังไดแล้วกัดอาจอาอาจหมู่พวกสิสิสิโทรไปว่าตัวเลขตัวนั้นตัวนี้เด้อนะเพิ่นเพิ่นมันมากันเล่นหวยจังหน่อยนะ
อ๋อ เพิ่นน่ะมีโชคมีลาภนำเฮาเนาะอ๋อ
ครับเพิ่นเพิ่นก็เลยมาบนบานนะครับ
ค่ะค่ะค่ะ
บนบานศาลเก่านี่ล่ะ
ค่ะค่ะ
ครับ
โอ้ยสุดยอดเลยคุณยา
แม่นครับแม่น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 
โอ้ยเพิ่มหลายแล้วสุดท้ายคุณยาเนาะ
ก็ก็ก็บ่แม่นว่ามามาล่ำเอาเลขหรือมาล่ำอันมาแก้บน
แก้แก้บนเออนั่นแหละเข้าใจยังสันล่ะค่ะ
ครับ
เข้าใจเนาะ
มื้อนี้มื้อนี้ก็แล้วแต่ผู้ใดสิได้ตัวใดนะครับ
แม่นค่ะ
ก็ก็บ่ได้มาเอาเลขเด้อมื้อนี้
ค่ะ
บอกบอกพี่น้องชาวบ้านเฮา
ค่ะค่ะค่ะ
ครับแก้บน
อืม
ขอน้ำเพิ่นสามตัวได้เด็ดลูกหลานก็มาหลายอย่า
เออ บอก ก็แม่นหั่นล่ะเออบอกคุณย่าแหน่ถ้าเพิ่นมีโชค
ขอสามตัวเด้อย่าเอ้ย
ส่วนเฮากระทาเบิ่งเลขกระถางธูปเนาะคุณน้า <laughs> ว่าได้ตัวใดเนาะ
คุณทำนำโชคก็จะนำเสนอตัวเลขที่คุณพี่เขาเสี่ยงทายไปฝากท่านผู้ชมนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้กำลังจดอยู่นะครับ
อืม ถ้างั้นเฮากระทาเบิ่งอันกระถางธูปกันแล้วกันเนาะนะเนาะ
ถึงทางบ่ถึงทางนี่เสียง
ถืออยู่ดอกค่ะ ค่ะ ท่านผู้ชมนี่ก็เป็นคุณน้านะคะ คุณน้าที่เพิ่นอันอันหลานหลานเพิ่นมีโชคมีลาภนะคะ
ผมได้ยินข่าวเขามารอตั้งแต่
เห็นอะไรมั่ง
คอยดูตัวต่อไปนะครับแล้วคอยลุ้นไปด้วยกันนะครับ
ค่ะ ท่านผู้ชมคะสองโผล่แล้วนะคะ เดี๋ยวต้องรอดูตัวที่สองนะคะ
เป็นศูนย์นะเนี่ยคือเขาควบปันตัวนี้แค่ศูนย์
เอาสองตัวเนาะ
ครับผม
โอโอเค โอเคนะ
ก็เอาบอกกันเลยแต่
เมนกับเมนแหละ
ผู้ชมคะนะแกฝันได้สองศูนย์ศูนย์สองตรงกับเลขกระถางพอดีนะคะท่าน
คุณน้าคะอยู่นี่นะคุณน้าได้สองศูนย์ห้านะคะ เลขสามตัวค่ะ ที่จุดธูปนะคะ ฮัลโหล ค่ะสองศูนย์ห้านะคะ คุณน้านี่จุดธูปนะ เพื่อนไปบอกตัวใดคะ
เจ็ดนี่จ้าเจ็ดเจ็ดสองศูนย์จดไว้อยู่นี่
เฮ้ตรงเดียวเป๊ะเลย โอ้ยบอกค่ะนะ
บอกเจ็ดสองศูนย์นี่นี่นี่
ค่ะค่ะ
เอาเสือโหลดเด้อหล่ะ
โอ้โหขนาดอยู่เมืองนอก โอ้ยจุยานรัศมีไปบอกคุณหลานอยู่เมืองนอกผุดบาด อืมอันคุณน่ะคุณหลานก็จักจะเอาอย่างให้แล้วบ้านนี้ ชุดก็ได้แล้วไฟก็ได้แล้วบ้านก็ได้แล้วยาตะปูก็เบิ้งแหละเนาะคุณน้องเนาะ โอ้ยเอาเอาสามตัว <laughs> ขนลุกแล้วคุณย่า เออ บอก เพิ่นเพิ่นไปบอกจะได้นะเพิ่นฝันบอกคะ
นอนนอนนอนนี่จ้านอนนี่ฝันว่ามี
ว่าจะไหนคะ
มาบอกเลขอันอันที่หลาเสื้อเอาเด้อเลขเจ็ดสองศูนย์มาสั่น
ค่ะค่ะ
โอ้เป็นผู้เฒ่าผู้หญิงบ่นาง
ผู้อันผู้เฒ่าผู้ยิ่งน่ะเหลื่อม
คนอ้วนหรือคนจอย
บ่ฮู้ว่าคนอ้วนคนเจอแต่ในความรู้สึกนั่นเป็นผู้เฒ่า
จ้า
โอ้ยขนลุกจนจนเหงื่อแตกเลยแหม
คันคันคันคนคนเสียงเสียงเสียงอ่อนหวานบ่เสียงหนุ่มๆบ่
เสียงแบบเสียงมอยๆแหมเสียง
เสียงลอยๆคือองค์แม่รัศมี ผู้อ้วน
แม่นอยู่บ่
ค่ะ องค์ศรีประไพนี่เพิ่นอยากห่าวจักหน่อยอยู่
นี่
จ้า
โอ้ยสาธุให้ถึงเด้องวดนี้สิได้เอา
ถืออยู่ดอกอีหล่ะ
กันได้เนาะนะเนาะ
เพิ่นไปบอกสายบุญอยู่ดอกแม่น
แม่นแม่นล่ะ
ค่ะ
อยู่ดอก
ค่ะค่ะว่าให้ถึกเด้อนะเด้อให้ถึกหลายๆเด้อค่ะ
โอ้ยแม่ไปเฮ็ดประตูโขง
เด้อ
โอ้ยงวดนี้ก็โอ้หางวดซ้อนน่ะแม่น่ะเหลื่อม
ค่ะ จะหูได้จะงวดเหรอคะ
ฮะ
หางวด หางวดซ้อนแล้วแม่
ป้า
จ้า
ดคุณน้อง
มันหมานเฮงๆเด้อลูกเด้อ
ให้มันหมารวยๆเฮงๆนะคะ เดี๋ยวคุณย่าจะได้ปูกระเบื้องแล้วทีนี้ชุดก็ได้หมดแล้วเนาะบ้านก็ได้ไฟก็ได้แล้ว <laughs> เฮงๆเด้อคุณน้องเด้อ
เฮงๆปังๆเด้อล่ะเด้อ
<laughs>
นั่นเหลื่อมนั่นเหลื่อมได้ตัวไหนก็บอกน่ะแป้งให้บอกกันเด้อ
จ้า
หาเดี๋ยวคุยกัน
จ้าจ้าจ้า
ชัดยังลูกชัดยัง ชัดยังคะ
ขึ้นได้มาจากไหน
โอ้
คุณย่าไปบอกน้องแคทกับเลขกระถางนะคะ ตรงกันเป๊ะเลยนะคะท่านผู้ชม ชมคะ คุณย่ารัศมีก็ไปบอกน้องแคทถึงไต้หวันแล้วนะคะ เจวาก็ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมช่องเจวา channel ขอให้ทุกท่านโชคดีร่ำๆรวยๆเฮงๆ สวัสดีค่ะ